สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ้ย พ้อกันตอนเช้าๆบรรยากาศลมลมเด้อ ลมพี่น้องเอ้ยลมลม ลมพดลมโพ เบิ่งข้างเรือนข้างหนองสระพี่น้องเอ้ยนี่ประมาณนี้แหละ ถือว่า ก่อแล้วก็มีทรงขึ้นมาแน่เนาะพี่น้อง บรรยากาศเอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ยอารมณ์ดีขนาด อ้าแต่มะกล้วยหัก สุกแล้วบ่เนาะ มะกล้วยนี่มีทุกบ่อนนะพี่น้องเอ้ยยังทันสุกดอกเดี๋ยวสิมาเอาไปบ่ม มะกล้วยอันนี้แซ่บพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่ากล้วยตีบแต่ว่าความแซ่บนี่บ่ต้องห่วงเลย หอมเวลามันสุก กอไผ่ก็บ่ได้รดพี่น้องบ่ได้เอาฝุ่นมาใส่ซ้ำ เดี๋ยวให้ว่างๆสิเอาไม้มาตีตอกลัดแล้วก็เอาฝุ่นมาใส่รดน้ำกินหน่อมันเนาะพี่น้อง หน่อไม้อันนี้นั้นทันใจได้กินไว ใหญ่ไว คาแต่ต้นนั้น หมากงิ้วแหละพี่น้องเอ้ยเรือนก็ได้ รถเห็นบ่ชัดปานใด เข้าทรงอยู่พี่น้องเอ้ย เข้าทรงคือ อั่น คิดแบบสูตรคิดอยากได้นะเออแม่นสุด เข้าทรงอยู่เข้าทรงอยู่ หลายคนก็ว่าประตูใหญ่โพดว่าซั้น มันบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยความมักของไผของมัน ส่ำนี้บ่ใหญ่ พอดีงามแหละ สิไปใส่น้อยน้อยแนวใดเนาะ ต้อง ใหญ่ใหญ่ไว้แหละ ทางเที่ยวไปสะดวกสบาย เปิดรับเอาเงินเอาคำ ว่าเรื่องงามก็งามไผงามมัน บ่ว่าหยังดอก บางคนก็ว่าบ่งามก็เรื่องปกติเนาะแบบไผมักแบบใด ก็สร้างเอาแบบนั้นล่ะ สร้างเอา บางคนก็ว่าห้องนอนน้อย ก็น้อยบ่น้อยปานใดดอกห้องนอนก็ดายนี่ เพราะว่านอนใช้แต่นอน ก็มีหม้องใช้สอยอยู่ดอก แต่นี่ห้องนอน ห้องนอนเราอยู่นี่แหละ นี่ห้องตัวนั้นห้องน้อยมันน้อยอีหลีสามคูณสามก็ถึงว่าพอนอนได้ก็มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ นี่ห้องโถงมันก็มีสามบัดนี้ สามอันสามร่องนี่ก็ส่วนหลายก็สิได้อยู่ในห้องโถงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อก็ถ่ายคลิปแต่เรือนนี่แหละพี่น้อง อัปเดตไป สร้างงานด่วนนั่นเทคานแล้วก็ก่อเลย คานบ่ทันแห้งซ้ำ มื้อนี้คือมาสวยแต่ช่างก็ดาย มันหนาวเลยเบิ่ง หนาวแรงช่างเลยมาสวย บางคำก็นอนเที่ยวหลับเที่ยวตื่นเที่ยวหลับเที่ยวตื่น เด้เพิ่นมาแล้วย่างมาแล้ว เพิ่นมาย่างมาคุมื้อ พี่น้อง เดี๋ยวก็ใส่ประตูเข้าไป ประตูเพิ่นลายมังกรเราก็สิทาตัวมังกรเป็นสีทองบัดนี้ แนมไปมันก็สิขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ทันทาดอก หรือว่าอาจสิเข้าแล้วจั่งสิทาก็ได้ เข้าบ้านแล้วใส่บ้านแล้ว ก็คือตื่นมานึ่งข้าวพี่น้อง โอ๊ยเห็น เห็นคุมื้อก็เห่าอยู่คุมื้อ โพดก็โพ โด อันนี้เอ้ย ไอ้โดพี่น้องดิโดเอ้ยอีลุยอีลุยอยู่นู่นขึ้นมาเร็ว ผู้ติดตาม ตุ้ยหนักเด้อเด้อพี่น้อง นี่ก็สิสาบรอบนอกมื้อนี้ สาบเรียบรอบนอก สิได้จักแผงแหละ สาบก่อนอยู่นอน นี่นอนแต่นี้
มันก็ได้นอนมันนอนคอยมันนอนนะ ตื่นตีสามครึ่งแล้วก็จนหกโมงก็มานอน ก็คือว่ายังกำลังสินอนหัวไก่ขึ้นมา
นะ
จะไปจะหายไก่
มันหนาวนอนยากเด็กน้อย
อืม
เที่ยวแต่ตื่นเที่ยวแต่ตื่น
แม่นคือมันตื่นมามันก็เล่นผู้เดียวมัน เล่นผู้เดียวประมาณชั่วโมงหนึ่ง อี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 อยู่หันปล่อยให้มันเล่น มันก็เบิ่งหมีในหลังมุ้งนี่แหละเบิ่งไปเบิ่งมา
เดี๋ยวนี้
ก็และแล้วเดี๋ยวมันน่าจะนอนบ่รู้สึกไง มันรับมันเป็น พยายามหอดนะรับยากอยู่ว่าสิรับ
ยามร้อนนั้นได้นอนได้นอนโดนจะลืมไป
อืมอืมยาก
สามสี่ชั่วโมง ยามนี้ตื่นเอาตื่นเอาพี่น้องยังนอนก็สิบนาทีสิบปลายนาที ตื่น ช่วงนี้ สินอนแล้วบัดนี้ สินอนเทิงอยู่ช่วงนี้ เข้าไปเบิ่งเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย แต่สั่งแก้มเด้ นอนอะไรก็ยังนึกบอกอยู่แก้ม ปันอึ้ง
เดี๋ยวยามนี้
สร้างก็มาก่อนหมู่กับหัวหน้าเพิ่นพี่น้อง ลูกน้องบ่ทันมาดอก เบิ่งลมพี่น้องเอ้ยหนาว หนาวใส่บุญเดือนสามมัน เผาผู้ไทยเด้ไขประตูเล้าพี่น้องเอ้ย เดือนสามออกใหม่สามค่ำมื้อนี้ก็ค่ำหนึ่งแล้ว ก็จะเริ่มตึงแหแล้วนี่ สร้างมาแล้วพู้น สองคน แดดออกแล้วพี่น้องเอ้ยแดดออกแล้วไคแน่ โอ้เซมากินนมแต่เช้าแต่เสียแต่เซมา ฮะ โอ้ กำลังคอยปูนเพิ่นสิสาบพี่น้อง ลมกะดอ
หนาว
เซมา หนาวอยู่บ่
หนาว หนาวหัวหลอน
หนาวอยู่บ่ หืม ตอนนี้มาหา แปลงโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย นั่นแหละ อืมพอวันนี้ก็ แปลงโทรศัพท์นำพี่น้องเอ้ย
วันนี้สี่คำวันนี้ห้าคำเดี๋ยวมันมักบ่อยนะ
เริ่มงานสาบ
แล้วหกก็มันจะใส่อันนั้นเด้ ก่อนเด้ เบิดงานนี่ก็ยังคนเบิดอยู่ ตัวเต้งนี่แหละขอบปากมันแตก
อันใด
กระแป้งนี่แหละ
<laughs>
ซื้อมาอีก
บ่มันอัน มือนั้นบ่นาจะตีนะ
ช่วง สายๆนี่ก็พอเริ่มงานเพราะว่าช่วงเช้าน่ะมันหนาวแรงพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนแบบเขียวๆเนาะ ย้อนตึบย้อนตึบ
ใช่เด้อน่าน่าน่า
ตากแดดก็พอตากอยู่ส่ำนี้
เด้อน่ะ เขามายังไง
แต่เป็นมื้อร้อนร้อนน่ะส่ำนี้ก็เริ่มอยากเข้าร่มแล้ว อันนี้ยังยังโอ้ยสบายเลยพอดีเลยอากาศ โอ้เซมาน่ะกินทั้งกินทั้งถิ้มเลยเดี๋ยวนี้น่ะ บ่ไหวแรงแล้วบ่เหรอ
อันนั้นมึกนั่นนั่นนั่นเด้นี่เกี่ยวนี่ เกี่ยวกิโดนี่กิโดกินน้ำเด้อฮะ เห็นปองนุ่มบ่ได้ย่างเราเคยกิน กัดกิน มันก็จะกินเบิดอยู่ว่าน่ะขวดหนึ่ง ปอง
เบิด
เบิดแล้วป่ะ นั่นอยู่ เออนั่นน้อยหนึ่งเพื่อจะไปกิน
มึงสิเป็นยิ่งม้าหรอบอก
ประตูพี่น้องเรียบร้อย ยังบ่ทันขัดแล้วก็บ่ทันทาสีพู้นแหละ อิหยังแล้วพู้นล่ะ ฉาบแล้วขัด ทาสี อย่างวึบเข้ามาเออ เรือนก็ปิ้นหน้าใส่ตะเว็นเลยเด้อพี่น้องพอดี ปิ้นหน้ารับ ความอบอุ่น ตอนเช้าเลย เพราะว่าแดดยามเช้ามันบ่ร้อนนะพี่น้องคันปิ้นหน้าใส่อั่น ตะเว็นตกนี่ป๊ายแดดยามแลง อันนี้แค่ขึ้นแปดโมงเก้าโมงนี่ก็เริ่มวิดแล้ว
น่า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 แม่เก้าเข้ามา ก็กูน่ะน่าเลยนะ แกงกระดิ่งใช่นะฮะ แกงกระดิ่งใช่มัน ลืมค่ะ
จะได้มื้อละจักแผงแล้วเพิ่นฉาบ ก้อยปูนเพิ่นก็ปอกก้อยใส่กระซามใหญ่อยู่เนาะมันก็บ่เหี่ยเดะบ่มีเสียบ่ค่อยเสีย บ่ค่อย
แล้วก็ใช้ดินนะ
ได้ถิ
อืม
สามสองอัน
บ่ไปใช้นะตีนจ่างปันนี่นะ ตาม
อย่าลืมพลอย เดี๋ยวไปซื้อให้
ให้ดูเราอยู่ข้างในนะ เราที่แหละ
มีพลอยอีกแล้วเนาะมาปัด
ยัง
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม
ตัวน้อยแล้วป่ะ
ตัวน้อยเอาไปใส่ไปได้
ไปแล้วเอาตัวนี้ออกตัวน้อยสามเพิ่ม
จิบกล้าเก๊กันบอก
โอ้ย